วิธีชำกิ่งตอนมะนาวพวงมณีนะครับ ที่ส่งไปให้ลูกค้านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะห่อตุ้มไปนะฮะให้ถึงแล้วนะให้ลูกค้าตัด ตัวรัดตัวดึงออกนะครับ ให้ตัดอย่างระมัดระวังนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาถุง หุ้มกิ่งตอนออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เรา เอาออกไม่ดีจะทำให้รากเขาหลุดจากกิ่ง ก็จะทำให้เสียหายได้นะครับ อาจจะใช้มีดกรีดก็ได้นะครับ นี่ เอาถุงออกแล้วนะครับแบบนี้ <coughs> ก็เตรียมดินไปแล้วนะครับ ดินเนี่ยก็จะเป็น สูตรดินของสวนทรัพย์ทวีที่เราให้ลูกค้าไปนะฮะ หรือถ้าไม่มีก็เอาง่ายๆนะครับ ก็คือ ใบก้ามปูหมักแล้วก็ ผสมมูลสัตว์มูล ขี้ไก่แกลบหรือว่ามูลงัวก็ได้นะครับ ให้มันเป็นดิน ร่วนๆแล้วก็สามารถจะกักเก็บความชื้นได้ดีนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยดินตัวนี้วันนี้ผมใช้ใบก้ามปูหมักนะก็ผสมดินนะครับ แล้วก็มี ขี้วัวเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราดึงถุงเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเห็นรากเนี่ย รากเขียวๆขาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาออกจากถุงแบบระมัดระวังเขาก็จะ สมบูรณ์อย่างนี้นะฮะก็ติดแน่นอน 100% แต่ทีนี้บางกิ่งเนี่ยที่เราตัดไปนะ อาจจะไม่สวยเหมือนกิ่งนี้นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ย ตัดปลายยอดทิ้งนะครับ ประมาณเนี้ย เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับจริงๆกิ่งมะนาวพวงมณีจริงๆเนี่ย ดั้งเดิมที่เราตัดไปยังไงเนี่ยคือไม่สำคัญเลยนะครับว่าจะสวยใบจะมีตำหนิหรือไม่จะแตกยอดหรือไม่ตอนที่ไปเป็นกิ่งนะครับ จะสำคัญอยู่ที่ตอนที่ เราไปลงกระถางอนุบาลนะครับ เขาจะแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ทั้งหมดนะครับนั่นคือความสำคัญนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาลงกระถางเลย ใส่ดินลงไปก่อนนะครับ ลูกค้าจะอนุบาลแบบในถุงชำก่อนก็ได้ก่อนจะไปลงภาชนะใหญ่นะครับ หรือจะลงในกระถางก็ได้นะครับก่อนจะไปลงภาชนะใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงกระถางเนี่ยถามว่าเลี้ยงได้ให้ผลผลิตไหมให้ผลผลิตนะครับ แต่ว่า พุ่มมันจะไม่ใหญ่ พุ่มมันก็จะ สูงไม่เกินนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้พุ่มใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราปลูก นะ อันนี้ผมก็จะอนุบาลในเนี้ยนะฮะก็จะกล่าวว่าก็จะเลี้ยงในนี้ ไปตลอดนะครับจนผลผลิต ให้ผลผลิตนะครับ ไอ้กิ่งตอนที่ติดลูกไปแล้วก็ติดดอกไปนะฮะ ลูกค้าท่านไหนที่ได้กิ่งตอนที่ติดลูกไปติดดอกไปเนี่ย คือไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรนะฮะเพราะว่า ไม่ติดแน่นอนนะครับทั้งดอกทั้งผล ก็จะร่วงยิ่งผลอ่อนนี้ยิ่งร่วงนะฮะผลอ่อนที่ติดไปกับกิ่งนี้ร่วงแน่นอนนะครับ คือตอนนี้ทำยังไงก็ได้เราต้องการแค่ ยอดใหม่เท่านั้นเองยอดใหม่ก็คือหลังจากที่เราไปลงอนุบาลเนี่ยก็รอยอดใหม่จากการอนุบาลนะครับ
ภาชนะที่เราใช้ปลูกเป็นอะไรได้บ้างครับ
ภาชนะที่เราใช้ปลูกนะครับคุณลูกค้าก็จะมีถุงดำนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ถุงดำก็ได้นะครับใช้ถุงดำก่อนก็ได้เพื่ออนุบาลแรกนะผมเรียกว่าอนุบาลแรกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากเสียเวลาในการอนุบาลเราปลูกจริงเลยก็ได้ปลูกจริงในที่นี้หมายถึงว่าลงในกระถางนั่นแหละครับ เหมือนผมวันเนี้ยเนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยนี่คือปลูกจริงนะครับปลูกจริง ในกระถาง10 นิ้วนะครับในกระถาง10 นิ้วก็ปลูกจริงได้นะฮะในถังในเข่งนะครับ แต่ได้ดีสุดในการดูแล ช่วงอนุบาลแรกนะครับ คือให้เขาติดก่อนมียอดก่อนแข็งแรงก่อนแล้วไปลงกระถางก็ได้นะครับก็คือลงถุงดำก็ได้นะฮะ นี่ก็คือทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมอนุบาลลงกระถางนี้แล้วนะครับผมก็จะเลี้ยงด้วยน้ำหมายถึงว่าผมจะเลี้ยงน้ำที่ มีกระบะรองมีถาดรองกระถางนะครับเนี่ย เหมือนอย่างนี้นะครับผมจะเลี้ยงน้ำไว้อย่างนี้เลย นี่ นะ ผมก็จะลดไปข้างบนนะครับลดน้ำข้างบนนี่แหละ ถามว่าข้อดีของการเลี้ยงน้ำนะครับเลี้ยงน้ำในก้นกระถางเนี่ยดียังไง ดีตรงที่เขาจะได้ความชื้นตลอดเลย คือเขาจะไม่ขาดความชื้นนะครับมีความชื้นมาหล่อเลี้ยงตลอดเลยทำให้เขาแตกยอดได้เร็ว แตกยอดเร็วมากด้วยไม่ใช่ธรรมดานะฮะเร็วมากแบบเร็วสปีดนะครับ
เราใส่น้ำระดับไหนครับ
น้ำในที่เราใส่เลี้ยงน้ำนะก็ใส่ระดับที่ ระดับรากเขาที่เราฝังไป อย่างกระถางนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณเนี้ยรากที่ผมฝังไปก็อยู่ประมาณเนี้ยก็สามารถจะดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงได้นะครับแห้งเราก็เติมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู กิ่งอนุบาลที่ ผมอนุบาลไว้อาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วก็แตกยอดเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู
จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไหมครับ ปลูกเสร็จ
ปลูกหลังจากที่เรากิ่งลงเนี่ย เรายังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเรายังไม่ใส่ปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ยตอนที่เห็นว่าก็แตกยอด เล็กๆนะฮะก็จะเป็นสูตร15 15 15สูตรเสมอนะแต่ถามว่าตอนที่เราผสมดินเนี่ยเราสามารถจะใส่ไปได้ไหมใส่ได้ครับก็จะเป็น พวก15นิดหน่อยนะครับ15สูตรเสมอนะสูตร15 15 15หรือว่าก็จะเป็น อินทรีย์ชนิดเม็ดอะไรพวกนี้ใส่ได้ สารเร่งลงเร่งรากก็ใส่ได้นะครับได้ทั้งหมดเลยเนาะ ครับ